เอาละครับ วันนี้จะพามาดูวิถีชีวิต ชาวสวน อำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรีครับ มาดูวิธีการตัด การขน ว่ามีขั้นตอนยังไงบ้าง บางคนอาจจะไม่เคยเห็น เราจะพามาดูกันนะครับ ก็ใช้ไม้ยาวๆ ต่อเหลี่ยมที่เป็นมีด ดูว่าทลายไหนใช้ได้ กก็สอดไปที่ขั้วเลย ส่วนอีกคนนั้นใช้ไม้ค้ำ ค้ำลงคลองตามตำแหน่งที่ต้องการ ดูนะครับลงน้ำ บางครั้งก็พลาด โดนข้างตะลิง <laughs> ตูม ต้องเอาไม้มาหลายระดับเพราะสูงเตี้ยไม่เท่ากันก็มี บางคนก็เปลี่ยนไม้เลยบางคนก็มีแบบเหมือนต่อคิวอะต่อไม้คิวได้ ต่อไปสักวานตูม ส่วนนี้ก็แผนกล่องล่องจากในน้ำ มีสวิงหรือว่าสวก สวิงเขี้ยว เอาลูกล่วงใส่สวิง แล้วก็มีเชือก ยาวหลายเมตร นี่ส่วน ส่วนทลายก็ใช้เชือกพัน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 ที่ลูกอ่า เชือกก็แล้วแต่บางคนก็ใช้เป็นร้อยเมตรก็มี ผูกผูกเนี่ยปั๊บนี่มา มันก็จะยาวประมาณนี้เลยแล้วก็เอามาต่อรอขึ้น เอาให้เสร็จตัดเสร็จทีเดียวแล้วก็รอขึ้นกันทีเดียวเลย ช่วยๆกันเต็มคลองเลยครับผม ว้าว นี่ประมาณนี้เลย มารอหน้าท่าแล้วเตรียมขึ้นกันได้แล้ว สุดลูกหูลูกตาครับผม
ห้า
อ่ะเริ่ม
สองเจ็ดสาม
ขึ้นรถได้
เจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดหกเก้าแปดร้อยแถมสองแถม
เยี่ยม มา นี่แล้วก็จะมีช่วยกันช่วยกันขึ้นจากท่าน้ำดูลูกไหนลูกเสียก็
สิบสอง
ตัดออกไป ต้องใช้ความชำนาญครับผม จะได้รู้ว่าลูกไหนเสียไม่เสีย
เก้าห้าสิบ
วันนี้จัดไป หนึ่งหกล้อกับสองกระบะ
เก้าสี่เก้าหกเก้าแปดร้อย